สวัสดีครั
ดีคร บแล้วก็อยู่กับ
บ
Pachok พาทัวร์อีกแล้วนะครับ
อ่า
แต่วันนี้พาโชคไม่อยู่นะครับ เรามายึดช่องกันก่อน
อืมยึดช่องกันสักเล็กน้อยฮะรอบนี้เขาก็ส่งพวกผมมาอีกแล้ว
เออ อ่า แล้ววันนี้เราอยู่วันแรกกับหัวข้อที่เราจะไปพบกับคนที่เขาอยู่ในวงการรถตัดอ้อยในประเทศไทยของเรานี้นะครับ
ใช่ครับเราจะไปดูกันว่าช่วงที่เขาปิดหีบกันเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่บ้างฮะ
อืม อืม ใช่ ยิ่งช่วงนี้ก็คือ อ่า ผ่านหน้าหิมะได้เดือนถึงสองเดือนแล้วแหละเราก็จะมาดูกันว่าแต่ละสถานีเขามีการเตรียมความพร้อม
อืม
หรือตอนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ บางรายอาจจะพักผ่อน บางรายอาจจะเริ่มงานแล้ว
อ่าหย่อนใจอ่าชิว
อ่า มีคนหนึ่ง Special Guest สำหรับเราวันนี้
ๆอ่า ใช่ใช่เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะเขามาไกลมาก
มาไกลมาก และคนนั้นก็คือ
แถมแถมแถม
Hello
สวัสดีครับ ผม
ชื่อ
ชื่อ Juliano
Where are you? Where you from?
Brasil, com Brasil.
Oh, Zeno.
สวัสดีคร
และตอนันี้เราอยู่กับที่แรกนั่นก็คือที่ไร่อ้อย
บ ไล่อ้อยอานนท์
อยู่ที่พิกัดไหนครับเนี่ย
โอ้โหจังหวัดอะไรฮะ
เพชรบูรณ์ครับอำเภอบึงสามพันครับผม
อยู่ที่เพชร บึงสาม
อืม
ตำบลวังพิกุล
พันเพชรบูรณ์นะครับ
อืม
แล้วแล้วก็เท่าที่ดูโอ้โหกว้างใหญ่โตมโหฬาร
นี่ครับ
ใช่ใช่
มากเลยครับที่แห่งนี้
เหมือนเขาจะทำธุรกิจหลายอย่างมากเลยเกี่ยวกับอ้อยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้อยแล้วก็มีโรงแรมที่พักมีมีหลายที่
อ่ามีวันที่พักด้วยอ่า
อืม
ถือว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบ
พี่ไปนอนบ่อยพี่ไปนอนบ่อย
อ่า
<laughs> ต้นแบบอีกท่านหนึ่ง
อืม
อ่ามีอะไรที่น่าสนใจข้างใน เดี๋ยวเราไปดูกัน Let's go
โก
ตัวหน่อย
ฮัลโหล
โชว์ฟันดิ
เฮ้ย
<laughs> Say hello. <laughs>
Bom dia.
Bom dia.
Morning.
อันนี้กลิ่นอะไรอะพี่ Molasses ขี้เค้ก Molasses
กะ
Ah, molasses.
filter filter smelling
É, torta.
กะ
yeah
For using the toy.
พี่วันเนี้ยจูเขาอยากคุยเรื่องการใช้ molasses ของชาวไร่ด้วย
ไปศึกษาได้
อ่า
ลงช่อง
เฮ้ยแต่มันก็ไม่เหม็นแบบที่คิดเนาะ
อ่า
เออ
ถึงถึงเขาจะแบบว่า
ในทีแมชชีน
ที่อ้อยเต็มเลยอ่ะ
Nice.
กากน้ำตาล
เมื่อเช้าไอ้ที่โทรหาน่ะ
แล้วข้างหลังเราเป็นกองขี้เค้กเข้าภูเขาเลยนะครับ
เมื่อเช้าตอนที่โทรหาน่ะอยู่นั่นน่ะรถอัดใบอ้อยอ่ะกำลังออก
พี่เค้กนี่ใช้ได้กี่ไร่อะพี่
โอ้โหอย่าถามเลยไม่รู้เนี่ย
Want to go to harvester? Let's go. เดี๋ยวไปดูรถตัดของที่นี่กันนะครับ ว่าจะมีกี่คัน
เขาใหญ่มากเลยอะที่เนี่ย
ปูต้อง ปูลองนับดูดีๆน่าได้กี่คัน
โอ้โห
ตามตามที่แจ้งมานะครับ จะเป็น สิบเก้า คันเป็น
สิบเก้าคัน
เอ เจ็ดพัน อยู่ สิบแปด คัน แล้วก็ เอ แปดพัน หนึ่งคัน
โอเค
แต่ แปดพัน ตัดระบบละ ใช้เป็นระบบ
อ่า
manual หมดเลย
อ่า นี่เรามาถึงอาณาจักรใช่ไหม
อาณาจักรไร่อ้อยอานนท์ครับ
อาณาจักรไร่อ้อยอานนท์อยู่ที่จังหวัด
เพชรบูรณ์อำเภอบึงสัมพันธ์
เอา แล้วพี่เป็นใครครับเนี่ยพี่ไปนำตัวสักหน่อยเลยเนี่ยมา
เออ
อ๋อ
อยู่ในคลิป Pachok
อยู่
ผม
พาทัวร์ผม
อยู่ใน
ผมเป็นอ่าเซลล์ประจำพื้นที่นี้นะครับกงครับผม
เฮ้
ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
อันนี้จูลิโน่ครับ เป็นผู้ส่วนบริษัทมาจากบราซิล
สวัสดีครับ สบายดี
มาจากบราซิลโอ้
ครับผม
รถบราซิลก็หลายคันที่เนี่ย
ครับ ก็ มาดูเรื่องอะไรเพราะเดี๋ยวจะมีอะไรเข้ามาเร็วๆนี้ต้นเดือนนี้ครับ ผมก็ไม่ค่อยได้มาหาเดี๋ยวหน้าเลย
แล้วปกแล้วปกติ
ปีนี้ปีนี้จะนำเสนอใบมีดใหม่ <laughs> ซับคอนจะเป็น
สองปีเออพอพอสองปีไปแล้วถึงจะเห็นผลเหมือนมันคล้ายมันย่อยเป็นปุ๋ยแล้วมันมันเหมือนไม่ได้หมักไม่ได้อะไรให้ดีผมว่ามันต้องมามาทำกองหมัก ทำกองหมักเอาขี้เค้กแล้วมาหมักทำเป็นคล้ายๆเชิงปุ๋ยก่อนพอปุ๋ยเสร็จแล้วไปหว่านเนี่ยมันถึงจะมันถึงจะให้ผลเลยไอ้อย่างเงี้ยบางทีปีแรกนี่ใส่เฉยเลยปีสองเออถึงจะเห็นนิดหน่อยปีสามถึงจะเริ่มออกฤทธิ์อะไรเงี้ย
อ่ะเหมือนมันบ่มในไร่
<laughs> นั่นแหละมันมันมีผลเสียนะการบ่มในไร่เพราะมันมีแก๊สมีอะไรพวกเนี้ยมันจะพายพืชเราอะ
<laughs> อืม
ร้อน
ชะงักเออชะงักการเจริญเติบโตมันร้อนมันอะไร
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่านั่นแหละ
เลยต้องเอามาบ่ม
เออมันต้องเอามาหมักเป็นปุ๋ยให้มันให้มันคายความร้อนคายก๊าซคายอะไรต่าง
โอ้โห
ๆนั่น
อันนี้มีมีมีไฟไฟก็มีไฟไฟดี
เออพฤษภา เฮ้ยไอตัวนี้เฉดเฉยๆมีแต่ฝุ่นคือเฉดแล้วก็อัด
อืม
เออมีมีกลิ่นนี้แทบไม่มีนิดหน่อย เออมันไม่รู้สึกหรอกอืม ส่วนมากจะฝุ่นเยอะหน่อยอืมเพราะว่ามันต้องในบทไง hammer mill แบบตีให้มันละเอียดละเอียดเสร็จแล้วถึงเข้ากระบวนการการอัด
ที่ผมเคยเห็นตอนอยู่ตอนผมทำงานโรงงานน้ำตาลอะ
เออ
ที่ว่าหน้าหีบอ้อยที่มันดันพวกกากอ้อยที่ดันเข้า boiler นะ boiler ตัวนั้นใช่ไหม
อ่า อ่าใช่เพราะเดี๋ยวนี้กฎหมายเขาบังคับต้องมีใบอ้อยผสมอยู่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
Twenty percent.
เนี่ยใบอ้อยตัวเนี้ยอ่าแต่ก่อนเขาก็ใช้ชานอ้อยแล้วก็พวกไม้ชิดอ่ากะลาปาล์มพวกกากมะพร้าวอะไร
Oil.
เผา
Sugar leaf more than
แต่คราวนี้เอามาใบอ้อยผสม
And another
Yes, and another.
อืม
with
ก็ดีนะ ผมว่าดีเลยนะเป็นเป็นเป็นโครงการที่ดีมันจะได้เป็นการกำจัดไปด้วย
Cassava
ถ้าไม่บังคับโรงงานโรงงานก็ไม่ค่อยอยากเอาอ่ะ
Cassava and oil.
Yeah.
เออถามว่ามันมันซื้อง่ายขึ้นนะแต่ต้นต้นทุนมันเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นไงมันมันต่อไปข้างหน้าเขาก็ต้องปรับเครื่องจักรให้มันใช้กับใบก้อนใหญ่
อ๋อ
เพราะก็ก้อนใหญ่เนี่ยเราไปขายหน้าหน้าโรงงานเนี่ยตั้งแต่ถ้าหน้าหีบมันก็ประมาณแปดร้อยแต่ถ้าฤดูกาลเนี้ยไม่ไม่ใช่หน้าหีบเนี่ยมันอาจถึงเก้าร้อยถึงพันบาทอ่ามันก็เอาอย่างนั้นไปเผาไฟหนึ่งตันมันก็ได้ความร้อนไม่ไม่แทบไม่ต่างกัน แต่ไอเนี้ยมันขายตันนึงสองพันห้าไงเออมันเพิ่มต้นทุนไปอีกเท่าตัว ต่อไปไอ้อย่างเงี้ยมันคงจะเบาลงอ่ะเพราะเอาอย่างนั้นดีกว่า
อ๋อ
อ่าแต่มันต้องเตรียมพื้นที่จัดเก็บต้องเตรียมอะไรไง
เยอะ
อ่าโรงงานก็ต้องเตรียมของเขาไว้เพื่อจะลดต้นทุน
แสดงว่าตอนนี้ที่โรงงานเขารับวันละหนึ่งร้อยตันแบบนี้แสดงว่าเขายังไม่มีพื้นที่ที่สต็อกมากพอ
อ่าเขายังไม่เตรียมอ่าต่อไปเขาอาจจะเตรียมของเขาแล้วก็ชาวไร่แต่ละกลุ่มตัดแต่อะไรก็เอาไปขายที่โรงงานโดยตรงอะไรเงี้ยหรือโรงงานทำสัญญาแต่ละกลุ่มว่าปีนี้คุณส่งเท่าไหร่ปีนี้คุณส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ละเจ้าแต่ละโควต้าอะไรเงี้ยอืม
In Brazil now, leaf is very problem for farmers because if you not, uh, you, you take out, cost high,
อืม
and if sell to energy cheap.
เอ่อใช้ตัวตัวย่อยสลายเป็นอันตรายต่ออ้อยมากมันเหมือนกับที่มีแมลงแต่ว่าเขาแก้ด้วยการเอาธรรมชาติสู้กับธรรมชาติ
เหรอ อืม
เลี้ยงตัวคล้ายๆยุงเนี่ยครับคล้ายๆมดคล้ายๆเนี่ยไปกินแมงนั่นอีกทีนึงแต่ว่าไอตัวที่เอาไปเลี้ยงนั่นก็คุมยากอีก
เออ เออมันเหมือนเป็นปัญหากลับมา
ใช่ใช่
อ่ะจุด
อ่ะ
ชิวๆชิวๆ
ชิว
นี่ว่าสัมภาษณ์คุณพ่อ
Ó,
ๆก็อ่ะคุณพ่อเดี๋ยวขอสัมภาษณ์
สัมภาษณ์คุณพ่อเจ้าของเลย
เจ้าของ
เออเจ้าของเลย
You can me?
No no
No, all, all.
นั่งนั่งดูสิ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเอ่อวันนี้ครับผมผมอยากจะมาสอบถามพี่น้องชาวไร่อ้อยครับคุณพ่อว่าเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยในช่วงปิดหีบครับพ่อเขาทำอะไรกันบ้างอ่าเขาทำอะไรกันอยู่ในช่วงปิดหีบบ้างถ้าไม่ได้ตัดอ้อยแล้วเนี่ยพวกเกษตรกรเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผมคำถามแรกเลยนะครับพ่อช่วงปิดหีบแบบนี้เอ่อทำอะไรกันอยู่ครับช่วงปิดหีบแบบนี้เกษตรกรชาวไร่อ้อย
บำรุงอ้อย
บำรุงอ้อย
อ่าใส่ปุ๋ย ฉีดยา บำรุง เก็บหญ้าเก็บอะไรในแปลงอ้อย
แล้วในส่วนของเครื่องจักรเราทำไงบ้างครับเรามีรถตัดช่วงนี้เราทำไง
ก็เรื่อง
อ๋อเครื่องตัดซ่อม
อะไรเรื่อง
อ่าซ่อมบำรุงนะครับอ่า
บำรุง ใช้ซ่อมบำรุง
อืมแล้วคุณพ่อเนี่ยครับผมมีอาชีพเสริมหรือกิจการ
โอ้
อ่านอกจากตรงนี้ไหม
อ๋อมี
<laughs> อืม
มีเยอะ
อืม อ๋อแล้วช่วงพักปิดหีบเนี่ยครับคุณพ่อคุณพ่อพักตัดอ้อยแล้วคุณพ่อก็ไปทำอาชีพเสริมถูกไหมครับ
อืม ใช่ ที่เสริม
อืม
อืมแล้วแล้วทำอาชีพเสริมนานแค่ไหนถึงจะกลับมาเตรียมอ้อยของตัวเองเพื่อให้พร้อมตัดในปีนั้นครับ
อ๋อ
แปดเดือนเก้าเดือน
คือ คือเดือนพอเราตัดอ้อยเสร็จเนี่ย เราก็เริ่มเตรียมละ
อืม
เตรียมซ่อมบำรุงรถตัด รถทุกอย่าง จะเป็นสิบล้อ รถไถ รถตัดอ้อยอย่างเงี้ย เราต้องซ่อมบำรุงตลอดเลย มันใช้เวลานาน
อืม
ไอ้พวกซ่อมบำรุงก็ซ่อมบำรุง พวกอีกฝ่ายนึงเขาก็ไปบำรุงอ้อย
อืม
ใส่ปุ๋ย ฉีดยา ปลูกอ้อย ตอนท้ายๆมันก็มีปลูกอ้อยมั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปกติอ้อยเราจะปลูกตั้งแต่เริ่มตัดเดือนธันวา พฤศจิกาธันวามกรากุมภา มีนาสูงสุดละ ปลูกอ้อยอยู่สี่เดือน
อืม
ปลูกอ้อยข้ามแล้ง
ปลูกข้ามแล้งนะครับอ่า
ครับ ปลูกอ้อยข้ามแล้งอย่างเดียว
คนอื่นครับผมเป็นเอ่ออยากจะถามคุณพ่อว่าคุณพ่อมีวิธีการดูแลอ้อยของคุณพ่อเนี่ยให้โตสวยงามอย่างไรในพื้นที่ของคุณพ่อครับพื้นที่แถวจังหวัดนี้
ให้โต คือเราก็ดูแลอย่างแรกเลยคือหญ้า บำรุงไม่ให้มีหญ้า
หญ้า
ฉีดยาคุม
อืม อ่า
ฉีดยาคุม แล้วก็พรวนดิน ใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ย
อืมปกติ
เพื่อจะไม่ให้มีหญ้า
ปกติทั่วไปมีมีมีอะไรพิเศษพิเศษบ้างไหมที่ทำกับไร่อ้อยตัวเองอ่า
ใบอ้อย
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 อ๋อ ใบอ้อยเราก็ถ้ามันเหลือเราก็คลุก มัน มันไม่ได้เก็บมาก็ไม่ได้หมด
อืม
มันจะเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่
โอ้ก็ยังอยู่ในแปลงใช่ไหมครับ
เราจะเก็บมาอ่าจะอยู่ในแปลง
อืม
เราก็บำรุง เราก็คลุก เราก็ฝังไปในนั้น
อ่ะถ้าสมมติว่าผมทิ้งใบอ้อยทั้งหมดที่ตัดได้เนี่ยครับพ่อไว้ในไร่มันจะส่งผลอะไรไหมครับ
ส่งผลไฟไหม้
โอ้โหหนักวางเพลิง
ไฟไหม้ถ้าอ้อยโตแค่กระเอวนี่ไฟไหม้เรียบร้อยเลย
อืม
เสียเลย
เสียเลย
แต่ถ้าเล็กๆอย่างนี้ไม่มี
อ่า
ไม่ ไม่เสียได้
อืม
อืม
ครับ
อ่า
ถ้าเอาไว้ล่าจัดก็ไม่ดี
อืม
เพราะว่าถ้าเอาไว้ล่าเนี่ยแป๊บเดียวมันก็เข้าฤดูฝนเนี่ยไอ้ฝนกับใบอ้อยเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา
อืม
เออทำให้อ้อยเป็นเชื้อราเหลือง
ใบอ้อยนี่มันจะเป็นก๊าซ มันจะเป็น
อ่
อยู่ไม่โต
ก๊าซ
า
เออ
ถ้าน้ำมาแช่แล้วเสียหมดเลย
เออคล้ายๆใบอ้อยเลย
เน่าหมด
กำจัดออกไปจะดีกว่า
อ่าอ่า
ดีกว่า
อืม
ตัดออกไปบางส่วนนะ
ถ้า ถ้าที่ลุ่มที่เป็นแอ่งน้ำนี่ต้องเอาออกดีกว่า ถ้าปล่อยไว้อันตราย
อืม ครับเดี๋ยวเข้าสู่คำถามตึงเครียดกันเล็กน้อยนะครับผม คุณพ่อคิดว่าปีนี้ราคาราคาน้ำตาลเนี่ยจะเป็นยังไงครับพ่อ
ราคาไม่ดี
ราคาไม่ดี
ฟังฟังแล้วราคาจะด้อยกว่าปีที่แล้ว
โอ้
ราคาผมฟังมาหลายที่แล้วเขาเขาก็จะแจ้งอย่างนั้น
เออแล้วดูถามบราซิลที่บราซิลเป็นยังไง
อ่าบราซิล
เออบราซิลเป็นไงเป็นเออประเทศ
อ่า อ่า
ผู้นำ
อืมผู้นำ
เรื่องอ้อยในอันดับหนึ่งเออบราซิลอันดับหนึ่งราคาดีไหมพูดถึงปีนี้เออราคา
เออ
He asking
ขั้นต้น ที่นู่น
asking for question
เออ
how about the sugar mill pay to farmer like now that we have uh, per ton uh, ten thousand point ten sixty nine baht uh, baht
How much pay now?
yes in Brazil mm.
I can check with my farmers friends
How about last how about last
tonight.
เออถ้าเทียบกับปีที่แล้ว
Last last season,
last yes last season
in torno de two hundred reais.
two hundred reais ยี่สิบสองสิบสอง
อย่างของปี
ของเขาก็ได้พันพันสองโดยประมาณ
อ่าแล้วถ้าเทียบกับปีที่แล้วของเขาล่ะปีที่แล้วได้เท่าไหร่ของเขา
ปีที่แล้วได้
Yes.
ปีที่แล้วของเขาได้แค่พันสองเหมือนกันครับ
ของเราได้พันร้อยหกสิบ
ปีนี้ก็พันสอง
เออ
อ่าก็ราคาก็น่าจะ
Yeah.
เออ
ใกล้เคียงเดิมนะถ้าเทียบ
ใกล้เคียงกัน
But in Brazil, pay uh, have one is check the, the, the sugar per tons.
อืม อืม
Example, one hundred, uh, one hundred kilos the, the sugar, the, the, the sugar cane have thirteen sugar kilos the sugar. Uh, check the, the percentage the sugar
อืม
the can.
อืม
All truck check the sugar and make, understand me?
The the pan is not only shoe not cane
Here pay only check the, the tons and pay here in Thailand, or check the how many sugar inside,
อ่า อ่า อืมอืม
how pay here.
ของเราของเขามันจะมีตอนแบบว่าตัดเสร็จแล้วเอามาเช็คน้ำตาลเหมือนให้ค่าความหวานใช่ไหมครับ
อ๋อคล้ายๆของเราก็จะเป็นเงินตามเบื้องสุดท้ายเขายังคำนวณอ่ามันจะเหลือประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละคือมันยังคำนวณไม่ได้ไม่ได้ราคาที่แน่นอนแต่พอไปหีบปุ๊บก็คำนวณเบื้องสุดท้ายอะไรอีกที
อ่าอ่า อ่าเงินตาม ใช่ใช่ใช่ อ่า ใช่ครับอ่าของเขาก็มีเหมือนกัน
อ่า
เบื้องสุดท้าย
แสดงว่าลักษณะคล้ายๆกัน
yes yes it's the same in Thai อ่า
Uh, same in this. Uh, I can check the price the today how much for sugar.
and อ่า อ่าอ่า เดี๋ยวของเขาสามารถเช็คของวันนี้ได้เลยเออของเขาเช็ค
ราคาน้ำตาล
ตอนนี้เลย
ราคาน้ำตาลอืม
อืม
แต่ดูแล้วก็ราคาไม่ไม่ต่างกับประเทศไทยนะถ้าพันสองนะ
แต่ของเขายังได้ได้ไม่ต่างจากเราของเขาพันสอง
มันจะอิงกันทั้งประเทศทั้งโลก
อ้าว
ของ
เลยดู
ของ
เราพันเออ
แล้วราคาอ้อย
พันร้อยหกสิบปีที่แล้วเนี่ย
เออ
เออ
ครับ
พันร้อยหกสิบนี่เราราคาขั้นต้นนะ
แสดงว่าคล้ายๆกัน
อ่า
อันนี้คือว่าราคาต้น
ของเราก็อาจจะ
ใกล้เคียง
อ้างอิงของเขาแล้วก็ลดลงอีกนิดนึง
อ่าของเราก็
เออ
อืม
พันพันร้อยหกสิบเมื่อปีแล้วใช่ไหมมันก็ใกล้เคียงกับของเขาพันสอง
อ่าใช่ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณแล้วอานนท์มากๆครับ
ขอบคุณมากครับ